เชื่อได้ว่าถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่เล่นเน็ตเล่นโซเชียลอะไรมาในระยะเวลา ห้าหก ปีเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะต้องเคยเห็นมีมของชายล่ำๆผิวดำคนหนึ่งที่โพกผ้าสีแดงแล้วก็ทำหน้าตาที่แบบชวนเอาหลายๆคนใจเกเรเสียเหลือเกิน หรือบางที่ถ้าใครโชคดีกว่านั้นหน่อยนะครับ ก็อาจจะเห็นวิดีโอที่ชายคนนั้นเนี่ยกำลังเต้นส่ายดากแซมบ้าสุดซิ่งอยู่เลยครับ จนทำให้เราสงสัยว่าเขาเป็นใครแล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงได้มาโด่งดังในเน็ตได้ และตอนนี้เขาได้ไปอยู่ที่ไหนเขาจะเป็นอะไรบ้าง ซึ่งถ้าสงสัยกันแล้วนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ ที่ถ้าหากใครชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เกรียนๆจังไรอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย โดยมีมของชายล่ำๆผิวคล้ำๆดังกล่าวที่เพื่อนๆมักจะเห็นกันในเน็ตนะครับ คนไทยเนี่ยมักจะเรียกเขาว่าพี่โตฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพี่โตเลยนะ เป็นความเกรียนของพี่ไทยล้วนๆ คือตัวจริงของเขานะครับ เป็นชายที่มีชื่อว่า Ricaldo Milos ที่จะมีหน้าตาดันไปคล้ายๆกับศิลปินคนหนึ่งของไทยนะฮะ พี่ไทยแล้วก็เลยจัดแจงให้ชื่อเขาไปว่าพี่โตเลย ที่แอดว่าเจ้าตัวเจ้าของชื่อเขาคงไม่ชอบชื่อนี้หรอกมั้งครับ ดังนั้นทั้งคลิปนะครับเราจะขอเรียกว่าริคาโดหรือว่าริกกี้ก็แล้วกันนะครับที่เป็นชื่อจริงๆของเขา ซึ่งประวัติเนี่ยก็มีอยู่ว่า Ricaldo Milos นะครับเขาเป็นคนที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเจ็ด ครับแหมเลขจะตองอะไรกันขนาดนี้ กับพี่ชายที่เป็นฝาแฝดของเขาครับ ซึ่งเป็นคนบราซิลที่มีเชื้อสายไอริชปนนิดๆ แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับทั้งคู่ก็ได้ถูกรับเลี้ยงโดยพ่อแม่ชาวกรีกแล้วก็แคนาดาครับ ก็เลยทำให้เฮียริคาโดเนี่ยแกมีชีวิตที่ค่อนข้างสะดวกสบายกว่าเด็กชาวบราซิลธรรมดาทั่วไปนิดนึง อย่างเช่นเขาจะมีโอกาสได้ไปรับรู้วัฒนธรรมของพวกอเมริกันอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในตอนเด็กๆนะครับริคาโดเนี่ยก็มักจะเป็นชายในแบบหน้ากล้องด้วย เนื่องจากที่ว่าพ่อบุญธรรมของเขานะครับเหมือนจะเป็นตากล้องนะเวลาว่างๆก็เลยมักจะให้ริคาโดลูกบุญธรรมเขาเนี่ยแหละมาเป็นนายแบบครับมาโพสหน้ากล้องหน้ากล้องอะไรอย่างนี้ ทำให้ริคาโดนะครับเขาจะรู้สึกชินกับกล้องมาตั้งแต่เด็กๆเลย คือรู้จักการโพสท่าจะทำยังไงให้มันดูขึ้นกล้องเรียกได้ว่าเป็นดาวโดดเด่นตั้งแต่ตอนเด็กเลย และแน่นอนครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนบราซิลอยู่ในสายเลือดนะเขาก็จะต้องมีความชอบเต้นอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ว่าทำไมเวลาต่อมามันถึงได้มีภาพวิดีโอท่าเต้นเขาสะบัดดากแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องอาชีพการงานสะบัดดากของเขาเนี่ยเราลองมาดูกับชีวิตส่วนตัวของเฮียริคาโดดีกว่า ที่เขาก็มีช่วงเวลาในวัยเด็กที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะนอกจากการที่เขาจะชอบเต้นแบบนี้นะครับเฮียริคาโดเนี่ยก็ยังชอบวาดรูปร้องเพลงเล่นกีฬาหรือว่ามีความสนใจในด้านเว็บไซต์ต่างๆด้วยครับ ที่ก็ทำให้เขาเนี่ยมีความฝันในวัยเด็กว่าอยากจะเปิดเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมาเว็บหนึ่งครับ ที่ต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นจริง เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Ricaldo Milos dot net นะครับ ที่ข้างในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบแอดเอามาโชว์ไม่ได้กันแล้วกัน เอาเป็นว่ามันก็จะเป็นเว็บไซต์แบบง่ายๆ สไตล์ยุค เก้าสิบ นะครับ ที่ข้างในหน้าแรกก็ได้อธิบายเกี่ยวกับตัวเขาว่าริคาโดเนี่ยเป็นใครอะไรอย่างนี้ ซึ่ง เพื่อจะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจกับตัวตนของพี่แกมากขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวแอดจะขอหยิบข้อความที่แกเขียนในหน้าเว็บมาอ่านให้ฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับ ขึ้นหัวเรื่องว่า Ricaldo Milos นายแบบและนัก entertainer ชาวบราซิลสุดฮอต ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เว็บไซต์ของเรา สถานที่ที่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ราคะ และก็ความกระหายอย่างหนักแน่น ผมขอเชิญคุณมานั่งที่นั่งด้านหน้าสุดแล้วก็ enjoy ไปกับเรา เพราะว่าเว็บไซต์นี้ได้ถูกเปิดขึ้นมาเพื่อทำให้พวกคุณหรรษาล้วนๆ ผมเป็นชาวบราซิลที่เกิดขึ้นณเมืองริโอเดจาเนโรกับพี่ชายฝาแฝดของผม แต่ตอนนี้ผมได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเพื่อจะทำอาชีพเป็นนักเพาะกายมืออาชีพครูสอนฟิตเนส แล้วก็นายแบบกับนักเต้นเต้นยั่วๆบทบทผมหวังว่าคุณจะชอบเว็บไซต์นี้แล้วก็ตอบสนองความกระหายสำหรับคุณได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันจะมีอะไรที่มากกว่านั้นในเว็บไซต์นะแต่ไม่เอาดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปหาละเพราะเว็บไซต์เขาปิดไปแล้ว เอาเป็นว่าเฮีย Ricaldo นะครับแกก็มีงานเสริมเป็นนักเต้นยั่วๆบทๆนี่แหละครับ แล้วบางทีก็ไปแสดงหนังบทๆต่ำๆด้วยเช่นกัน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมากับเรื่องที่หลายคนคงสงสัยไม่ใช่น้อยนะครับ ว่าเอาแล้วเป็นยังไงมาไงอยู่ๆนาย Ricaldo ผู้นี้เนี่ยถึงได้ดังเป็นพลุแตกทั่วโลกได้ คือถ้าใครยังจำได้ในช่วงปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า นะถ้าแอดจำไม่ผิดนะ ไปที่ไหนทุกหน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเฟซมันจะมีมีแบบพี่โตถูกใจนี่โผล่ขึ้นมาให้เต็มเลย ซึ่งตอนแรกนะครับแอดก็แบบสงสัยว่ามันคืออะไรวะไม่เข้าใจอยู่เหมือนกัน เพราะเราก็อยู่ต่างประเทศไงไม่ค่อยทันเทรนด์อะไรประเทศไทย แต่พอลองไปหาดูนะครับก็พบว่าโอ้มันเป็นมีมที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก เพราะว่าเรื่องนี้นะครับมันได้เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ปลายๆนู่นแล้วฮะที่นิฮงแลนด์แดนญี่ปุ่นครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย Facebook อะไรมันก็ยังไม่ได้ดังขนาดนี้ไง คนญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีแหล่งชุมชนบนเว็บไซต์ของเขาในการพูดคุยกันครับ
เป็นเว็บกระดานรูปภาพที่มีชื่อว่าทูจังนะครับ
ซึ่งจะเอาไว้พูดคุยแบบฮอตฮิตมากประมาณพันทิปบ้านเราละมั้งถ้าจะเทียบให้เห็นภาพนะ คือแบบเวลามีใครสนใจอะไรใช่ไหมครับเขาก็จะมาโพสต์ในชุมชนแล้วก็แชร์หัวข้อร่วมกันครับ อย่างเช่นบุคคลไหนสนใจเรื่องอนิเมะเนี่ยก็จะไปรวมตัวในเว็บนั้นแล้วก็ไปแปะภาพอนิเมะต่างๆมาโชว์ครับ หรือถ้าหากใครสนใจศิลปินอะไรนะครับ มันก็จะไปรวมๆกันแล้วก็นำภาพดาราศิลปินนั่นแหละครับมาแปะแนะนำกันอะไรอย่างนี้ แต่ในบรรดาหัวข้อทั้งหมดที่ในเว็บไซต์มีนะครับ มันจะมีหัวข้อแปลกๆอันหนึ่งที่ชื่อว่ากาชิมุชิอยู่ด้วยครับ ที่นั่นแหละครับที่พี่ Ricaldo ของเราได้โด่งดังในญี่ปุ่น ซึ่งไอ้คำว่ากาชิมุชิเนี่ยนะครับ มันจะแปลยังไงดี ถ้าแปลตรงๆมันก็จะประมาณว่าล่ำบึกเจ้าเนื้อกล้ามโตอะไรแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเอามาใช้ในบริบทคำแสลงหรือว่าศัพท์ที่วัยรุ่นใช้พวกนี้นะครับ มันจะหมายถึงการผสมผสานกันระหว่างท่วงท่าลีลาการต่อสู้ของชายฉกรรจ์ ซึ่งประกอบไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างงดงามพร้อมกับมิตรภาพประสานพร้อมกับเพลงอนิเมะแบบญี่ปุ่น โอ้ย อธิบายเองงงเอง เอาเป็นว่าอย่างนี้ มันจะเป็นชุมชนหนึ่งของคนที่เขาชอบนำเอาหนังโจ๋งครึ่มของชายรักชายสไตล์แบบต่อสู้มวยปล้ำหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันต้องใช้แรงดูดดูดดันดันกันแล้วก็จบด้วยการที่กินตับกันนั่นแหละ เอามาตัดต่อให้กลายเป็นหนังฮาๆแทนครับ โดยจะมีการบวกเพลงหรือว่าลูกเล่นต่างๆของอนิเมะเข้าไปนะครับที่บางทีก็จะเป็นเรื่องราวซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังอย่างว่านั่นเลยเน้นเอาฮาอย่างเดียวว่างั้นเถอะหรือบางที่นะครับก็จะเป็นการแต่งเรื่องใหม่ให้เลยฮะเอาเป็นว่าพอจะเข้าใจสไตล์นี้เลยใช่ไหมและแน่นอนครับว่าด้วยความที่พี่ริคาโดของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ตัวล่ำพร้อมกับยังมี skill ในการเต้นสะบัดดากได้แบบสะใจอีกที่หนึ่งในคลิปที่โด่งดังของเขานะครับจะเป็นรูปภาพของเขาใส่ผ้าโพกสีแดงแล้วก็กางเกงในลายธงชาติอเมริกันนะครับเต้นแบบอย่างสะใจเลยมันก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับเห็นว่าเออเนี่ยเหมาะสมที่จะนำมาเป็นตัวเลือกในการหยิบมาทำวัตถุดิบมีมนี่แหละก็เลยเอามันมาตัดต่อกันเป็นภาพบ้างวิดีโอกันบ้างให้ได้หรรษากันทั่วเน็ตของแดนอาทิตย์อุทัยเลยนะครับ แต่ที่ติดตามากกว่าหน้าตาของพี่เขาเนี่ยก็คือลีลาการเต้นแบบพริ้วไหวของเฮียแกครับซึ่งผู้คนเนี่ยก็นำไปดัดแปลงเป็นตัวการ์ตูนอื่นๆใหม่ๆบ้างแล้วก็ให้มันมาทำท่าเต้นแบบดุบๆๆเหมือนเฮียแกนะครับที่พอทำไปทำมามากๆเนี่ยวิดีโอเหล่านี้นะครับก็ได้ถูกนำไปลงเว็บไซต์นิโกนิโกซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับเว็บไซต์ YouTube ของญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับที่คนญี่ปุ่นเขาจะฮิตเล่นกันมากในเวลานั้นเลยแต่ทว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ยังจะเป็นเรื่องราวที่ยังโลดแล่นอยู่แค่ในญี่ปุ่นแลนด์แดนอาทิตย์อุทัยเท่านั้นนะกว่าที่มันจะมาดังในบ้านเราได้เนี่ยมันก็ต้องกินเวลากว่าอีกเกือบสิบปีครับโดยเหตุมันได้เริ่มต้นขึ้นมาจากรัสเซียครับในรอบนี้แดนหมีขาวที่เขาก็มีเว็บไซต์โพสต์รูปเหมือนกันชื่อว่า ทู ซี เอช ครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับเว็บไซต์ ทู จังของญี่ปุ่นเมื่อกี้ที่แอดได้เล่าไปนั่นแหละจะเป็นการนำเอารูปภาพอะไรมาแปะแบบนี้นะครับแต่ว่าไอ้สองเว็บไซต์นี่มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะถ้าว่าอยู่ๆมาช่วงหนึ่งประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับมันก็มีคนเอาวิดีโอจาก TikTok เนี่ยไปลงยังเว็บบอร์ดนี้เยอะมากเลยก็จะเป็นวิดีโอแบบพวกสาวแต่งน่งแต่งหน้าทำอะไรสวยๆที่เขาได้โชว์กันใน TikTok นั่นแหละครับซึ่งไอการมันลงเอาเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่เขาได้เข้าไปใช้เว็บไซต์ ทู ซี เอช นะครับรู้สึกไม่พอใจแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แพลตฟอร์ม TikTok นะเองจะเอาวิดีโออะไรมาลงแบบนี้ได้ยังไงแต่ก็ไปไล่ไม่ได้ไงเพราะว่าไอตัวเว็บไซต์เขาก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมครับดังนั้นไอสิ่งที่ชุมชนต่างๆของ ทู ซี เอช ทำนะครับเขาก็คือต่อสู้ด้วยวิธีการสร้างสรรค์ครับอย่างเช่นนำเอาวิดีโอของพี่ริคาโดแกแบบกาชิมุชินี่แหละเข้าไปลงสู้ด้วยนั่นเองคือถ้ามีวิดีโอ TikTok ไหนลงไปนะครับมันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มครับเอาวิดีโอของพี่ริคาโดเนี่ยไปลงแปะสู้ จนกระทั่งมันทำให้เหมือนกับเป็นสงครามสแปมสู้กันบนเว็บบอร์ดแห่งนั้นนะครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีคนสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นไปอีกเอาวิดีโอของพี่ริคาโดแกนะครับไปตัดต่อให้มันเรียกว่าอะไรทุกอย่างที่จะคิดได้นั่นแหละครับลงไปแปะกันกระจายเลยซึ่งหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ไม่หยุดอยู่ที่เว็บ ทู ซี เอช ไงชุมชนเหล่านี้ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาต่อสู้กันในแพลตฟอร์มของเราฝ่ายเดียวด้วยในเมื่อมันบุกมาจาก TikTok ใช่ไหมก็เอาวิดีโอพี่ริคาโดเนี่ยแหละไปลงยัง TikTok ด้วยเลยนั่นแหละครับเฮียริคาโดของเราก็เลยไปเฉิดฉายบนแพลตฟอร์ม TikTok เป็นครั้งแรกซึ่งก็เลยทำให้เฮียริคาโดนะครับได้กลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลกขึ้นมาในปี สอง พันสิบแปด ครับ จนจากแค่ตัดต่อวิดีโอธรรมดานะ มันก็มีพวกวิดีโอรีอง react อะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่มันได้โด่งดังไปทั่วโลกนี้เนี่ย คนเขาก็เริ่มสงสัยแล้วสิว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ชายคนนี้มันเป็นใคร ปัจจุบันนี้เขายังอยู่ไหม เพราะว่าต้นตำรับของวิดีโอนะครับมันก็ยาวนานมากเลย มันก็เลยได้ทำให้เกิดข่าวลือที่ว่าเฮียริคาโดปัจจุบันนี้เนี่ยเขาได้ตายไปแล้วครับ แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับก็ได้มีคนออกมาบอกอีกว่าเฮ้ยพวกเอ็งมั่วเขาจะไปทำอย่างนั้นได้ไง เฮียริคาโดจริงๆเนี่ยแกยังไม่ตาย ตอนนี้พี่แกเปลี่ยนอาชีพจากนักเต้นจัมบะไปเป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch แล้วเฮ้ยไปเล่นเกม League of Legends โชว์อะไรแบบเนี้ยดูไปดูช่องเขาก็ได้มีชื่อว่า Ricaldo Milos LOL ซึ่งเมื่อเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็นชายคนหนึ่งครับที่หน้าตาก็ช่างคล้ายกับเฮียริคาโดแกเหลือเกิน นอกจากนั้นนะครับขณะที่เขากำลังเล่นเกมอยู่เนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับเขาก็ลุกขึ้นมาเต้นสะบัดดากด้วยท่าเอกลักษณ์โชว์เนี่ยแหละผู้คนก็เลยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละพี่ริคาโดแกเปลี่ยนสายมาเล่นเกมแล้วอย่างนั้นนั่นเอง แต่ความมันก็มาแตกในภายหลังครับว่าไอ้คนที่ได้เต้นส่ายดากอยู่นั่นน่ะมันไม่ใช่เฮียริคาโดแล้วก็ไม่ได้มีชื่อว่าริคาโดด้วยเป็นแค่หนุ่มผิวคล้ำกล้ามโตคนหนึ่งที่ชื่อว่านิวตันฟิลิกส์นะครับแต่ดันมีหน้าตาคล้ายๆกับริคาโดนั่นเองนั่นแหละครับผู้หนุ่มคนนั้นก็เลยได้ถึงกับใช้โอกาสนี้ในการเกาะกระแสพี่ริคาโดซะเลย จนทำให้มีคนมาติดตามช่องเขาไม่น้อยนะครับ ซึ่งในตอนหลังนั่นเองนะครับเฮียริคาโดตัวปลอมนี้เนี่ยก็ได้ออกมาบอกเองว่าแกเนี่ยก็ไม่ใช่ริคาโดหรอกแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันด้วยอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นคนนี้ไม่ใช่ริคาโดแล้วริคาโดตัวจริงแกเป็นยังไงล่ะตายไปหรือยัง โดยข่าวเรื่องการตายของเขานะครับก็ว่ากันว่ามันมีมาตั้งแต่ตอนที่อเมริกานะครับมันโดนเฮอริเคนเออร์มานะถล่มใส่อย่างหนักในปี สองพันสิบเจ็ด ครับซึ่งว่ากันว่าไอ้เฮอริเคนปีนั้นเนี่ยมันเป็นเฮอริเคนที่ร้ายแรงมากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะครับที่มันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยพังทลายปั่นป่วนแล้วก็ชีวิตประชาชีเนี่ยพินาศอย่างมากแล้วประเด็นคือช่วงนั้นเองนะครับก็เป็นช่วงที่อยู่ๆเฮียริคาโดตัวจริงเนี่ยก็หายไปจากโลก Facebook แล้วก็โลกโซเชียลทุกอย่างครับโดยได้ทิ้งโพสต์สุดท้ายไว้ก่อนหน้าที่เฮอริเคนจะเกิดแค่ไม่เท่าไหร่เองครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอัปเดตอะไรกันเลยดังนั้นนะครับผู้คนก็เลยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเฮียริคาโดเนี่ยอาจจะโดนเฮอริเคนพัดตายไปแล้วเพราะว่าไอ้บริเวณที่เฮอริเคนมันพัดมานะครับมันก็จะอยู่แถบๆประมาณไมอามี่อ่ะซึ่งเป็นบ้านพักของเฮียแกนะครับแต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องไม่จริงอีกแล้วครับเพราะว่าในภายหลังนะครับมันก็มีชาวเน็ตอีกแล้วฝีมือดีเหลือเกินไปสืบหามาจนเจอหลักฐานชิ้นเด็ดมาครับ คือมันจะมีเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่พวกนักแสดงชายนวดบทแบบนี้เนี่ยเขามักจะไปโพสต์ประวัติส่วนตัวของตัวเองลงไปครับเพื่อจะมาหางานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งเฮีย Ricaldo Milos นะครับแกก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเว็บนี้ด้วยแล้วไอ้ตัวเว็บที่ว่านี้เนี่ยมันก็จะมีระบบที่ว่าถ้าหากใครเป็นสมาชิกนะครับเจ้าหน้าเว็บอ่ะมันจะโชว์ว่าเขาเนี่ยได้ล็อกอินมาครั้งสุดท้ายเมื่อใดซึ่งเมื่อดูวันล็อกอินครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นวันที่หลังจากการเกิดเหตุเฮอริเคนครับซึ่งก็หมายความว่าเฮียริคาโดแกเนี่ยไม่ได้โดนเฮอริเคนพัดไปแกอาจจะยังอยู่บนโลกนี้เพียงแค่ว่าไม่ชอบออกสื่ออะไรก็เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็คงจะเป็นจริงเช่นนั้นแหละครับถึงแม้ว่าเฮียแกจะขึ้นกล้องอะไรหนุกหนานแบบนี้นะครับแต่ทว่าเวลาอยู่นอกกล้องเนี่ยริคาโดนะครับก็เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบส่วนตัวนะครับส่วนไอการที่เขาได้ login เข้ามายังเว็บไซต์เนี่ยก็เพียงแค่ว่าเขาคงจะมาดูมั้งว่ามันมีข่าวอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างหรือเปล่าทำไมผู้คนถึงพูดเขาเยอะแยะอะไรกันไปแบบนี้ แต่สิ่งที่ทุกคนสงสัยเลยนะครับก็คือสรุปแล้วเฮียริคาโดแกเนี่ยชอบกินชายหรือกินหญิงกันแน่ที่แกได้ทำไปเนี่ยเป็นการทำเพื่อแสดงในหนังหรือว่าพี่แกชอบจริงๆอันนี้บางสื่อนะครับก็ออกมาบอกว่าเฮียริกกี้นะครับแกเป็นทั้งสองนี่แหละมีความสนใจและผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าสนใจในผู้หญิงมากกว่าครับซึ่งเรื่องนี้เองก็ออกมา confirm ได้เมื่อตอนภายหลังนะครับเฮียริคาโดเนี่ยแกออกมาพูดเองว่าตอนนี้นะเฮียแกมีลูกชายแล้วที่ก็อายุช่วงอยู่เข้าประมาณวัยรุ่นแล้วด้วยทำให้แกเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างมา on เน็ตอะไรสักเท่าไหร่หรอกไปม่วนอยู่กับลูกว่างั้นเถอะ แต่ที่ได้ออกมาโผล่เนี่ยก็เพื่อจะมาเขียนข้อความสยบเรื่องราวของมีมต่างๆที่คนเขาชอบเอารูปของเขาไปทำกันล้อเลียนเหลือเกินซึ่งเขาได้บอกว่าการเอารูปภาพหรือวิดีโอของเขาไปทำเป็นมีมแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าไอ้วิดีโอนี้เนี่ยมันเป็นวิดีโอที่เขาได้ถ่ายให้กับบริษัทหนังบริษัทหนึ่งนอกจากนั้นเฮียริคาโดนะครับเขายังได้เสริมอีกว่าสำหรับคนที่สงสัยนะว่าเวลามีคนเอามีมเขาไปทำแล้วเขาได้ตังอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้รับตังอะไรเลยนะเพราะอย่างที่บอกวิดีโอของเขามันเป็นของบริษัทหนังนั้นและก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากที่ให้ความสนใจในตัวเขามาตลอดเอาเป็นว่าปัจจุบันเฮียริกกี้แกนะครับก็ไปมีความสุขเป็นพ่อคนไปเรียบร้อยไปใช้ชีวิตกับลูกอยู่เงียบๆแล้วและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตเฮียแกสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย